That's me going to the top, going to the top, top, going to the top, top. Don't stop, running while let's go. Take it to the top, right.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กันที่ กองถ่าย To The Top นะครับ วันนี้แบบเตรียมความพร้อมมาขนาดไหน
ปล่อยใจให้ชิวๆฮะเราก็ทำมาเป็นธรรมชาติ จะดี
I want it like from the side, bring it like a work of art. That's me, sipping on the champagne. Take it to the top.
DVI ครับ DVI let's go.
เสร็จแล้วครับกลับบ้านได้
เรียบร้อย
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ กับการถ่าย MV ของ To The Top นะฮะ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เช้าแล้ว
คริสต์มาส เราซ้อมเพลงนี้มาหลายวันมาก
เพราะว่าเราขึ้นสยามมิวสิก
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นวันที่เราพร้อมที่จะเต้นแล้วก็พร้อมที่จะถ่าย MV สุดแล้วเพราะว่าทาง PSYCHIC FEVER ก็คือได้เริ่มถ่ายไปแล้วเริ่มถ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะตามมาเป็นซีนที่2คอนเซ็ปต์มันจะเป็นแบบว่า neighborhood คือเพื่อนบ้านกันละแวกเดียวกันอะไรเงี้ยมาแบบ
อุ้ยเขาทำกันบ้านนะครับเนี่ย
อ่านคอนเซ็ปต์มา
อ๋อ
บอกไว้จะได้ไปติดตามกันใน MV ของพวกเรานะครับ
จะได้ get vibe ว่าแบบว่าเราจะเอาเป็น vibe แบบไหนใน MV ของเรา
บอกเลยว่าวันนี้ setting น่ารักมาก setting สวยทุกเซตเลยแบบไปรอติดตามกันละกันว่าจะมี setting ไหนบ้างนะคะของวันนี้ไปรอดูนะครับ
แล้วเจอกันใน MV ครับ To The Top
To the Top
แบบอะไรก็ได้ที่เป็นคำว่า break it
ใช่โอเค
เหมือนมาจริงฮะแบบจะตีกันจริงๆ เดินเข้ามาพร้อมออร่า
แก๊งอะ
แก๊งเลย
เราก็แก๊งเหมือนกัน
เราไม่แก๊งเหรอ
เราแก๊งอนุบาลหมีน้อยอะ
That's me going to the top, going to the top, top, going to the top, top. Don't stop, running what it's go. Take it to the top, right. I want it right from the start. Bring it like a work of art.
เป็นโคโคโรจิมมี่ and โคโคโร again แล้วก็จิมมี่ again.
Ready? And
จ้ามาแล้ว ตัวน้อย
ตัวนี้ตัวน้อย
เอาหน่อย
สักหนึ่ง
เป็นไงบ้างฮะสมุยคุณสมุยเมื่อกี้
สบายมากสนุกมากซึ่งจิ้มจุ๊บ
เขาฟรีสไตล์เป็นไงบ้างครับคุณสมุยผมเห็นคุณสมุยยืนดูแบบนี้
ยืนแบบนี้เว้ยเรียคือแบบคือมันดีจนต้องมองอ่ะ
ก็กี้เราผ่านไปแล้วนะฮะกับซีน battle นะฮะคือห้องซ้อมอ่ะก็คือเราว่าทุกคนเต็มที่มากแต่เมื่อกี้มันแบบยังไง energy มันเขาทุกคนเยอะกว่าเดิมนะ
มันพุ่งพล่านกว่าเดิม มันแบบว่าส่งกันไปส่งกันมา สนุกมากครับ
น้องอู๋ฮะเมื่อกี้แบบ cheer up สนุกไหมฮะ
สนุกฮะรู้สึกว่า
ตีลังกาครั้งแรกด้วย
ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้อเกวียน
ล้อเกวียนใช่
cartwheel cartwheel
เท่ไหมฮะ
ทำไมสูงจังเลย
ไม่รู้ว่าเท่หรือเปล่าบอกด้วยนะว่าเท่ไหม
จะ on stage กันแล้วฮะ เวที
โอเค ready to shoot เรือกระซังエネルギー最高
That's me, going to the top, going to the top, top, going to the top, top. Don't stop, running what it's gone. Take it to the top, right. I want it right from the start. Bring it like a work of art. That's me, sipping on champagne. Take it to the top.
ก็เมื่อกี้ถ่าย dance floor แล้วหนึ่งรอบ ออกมาค่อนข้างโอเค แต่ว่าจะมีบล็อกบางบล็อกที่มัน เหมือนสเกลมันขยายจากห้องซ้อมค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ความห่างมันเยอะกว่า ก็เลยทำให้แบบว่ามีปัญหานิดหน่อยแต่ว่านี่ก็กำลังแก้ไขปัญหากันอยู่ครับ
เหนื่อยไหมครับ
อุ้ย
โอ้ย
สุดยอดครับ เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าบล็อก13 คนอะเอาจริงมันค่อนข้างจัดการยากเหมือนกันมีโอกาสหลายรอบอยู่ จะเต็มที่นะครับสู้
ทำเต็มที่ทุกรอบครับสู้ฮะใช่ไหม
วันนี้จะพาไปทักทายเพื่อน
โอเค
PSYCHIC FEVER
โอเค
ซูรุกิ
Hi Flicky.
Hi Suzuki, what's up? Still enjoy? Have fun?
Good.
You good? Yeah, I'm too. Me too. Good.
Energy.
นี่เขาบอกเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย tired tired
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ง่วง
ไม่ง่วงไม่ง่วง
Sleepy sleepy.
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เต็มร้อย
100% เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย Still continue.
ยังไหวอยู่นะ พัก เดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนลุคกันแล้วครับผม ไปรอดูครับ เหนื่อยมาก
お互いに乗せるようにお願いします。なんか今
เจ็บขา สิ่งสุดท้ายแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเท่านั้น สู้ๆไฟตกไฟตก ไฟ ปิดกองแล้วครับทุกคน เย้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะ
ฝากติดตามเพลงของพวกเราด้วยนะครับ PSYCHIC FEVER กับ DVI ครับ ขอบคุณ
To The Top นะครับ
ไปรอดูกันใน MV นะครับทุกคน
ตอนนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนแล้วครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย To the top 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 To the top
To the Top
To the top.